หน้าพวกมึงก็แพ้แต่ไม่ได้ PPD ชื่อฟิกก็ยังกูเลยเว้ย
มันแรปอะไรวะ ไก่จ้า
เฮ้ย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 ไม่ใช่พี่นี่รายการแล้วไม่ใช่รายการลูกทุ่ง DJ drop the beat
แล้วมันจะเอื้อนทำไมวะ
นั่นดิพี่มันจะเอื้อนทำไมวะถามมาดูดิ
เดี๋ยวกูถามแม่งดูไหม มึงจะเอื้อนทำไมวะเขาให้มันแรปไม่ได้มันร้องลูกทุ่งมึงจะเอื้อนทำไมวะเลิกแรปไปเหอะว่ามึงไม่รู้หรอก
มึงจะเด็กหรือผู้ใหญ่กูไม่แบ่งเกณฑ์อยู่เวลามา diss มึงจากที่แต่งเพลงแต่งแรปยังไม่ก้องมันลงแข่งแล้วถามจริงว่าบาร์ไหนที่มึงแต่งเองและชื่อกูต้องอยู่ในเกมขอโทษที่กูค่อนข้างแอคทำลูกทุ่งแล้วไม่ค่อยจะรุ่งเลยต้องมาเอาดีทางด้านแรปได้พูดกูก็พูดไอเด็กปากดีอย่างมึงใครที่ไหนก็อยากล่อจบรอบนี้มึงก็ทำได้แค่เอาคำว่าแพ้กันไปฝากพ่อมึงอะไอ้มึงบ้าเหรอพูดเก่งงุนเงี้ยแล้วมึงกล้าเหรอแล้วมึงชอบพูดเหยียดรูปร่างเหรอที่บ้านมึงไม่ได้สอนมารยาทเหรอมารยาทอะ
คู่มึงเจอพวกกูแม่งคงตกรอบไม่น่าเดา
ทำไมอะ
ก็เสียงมึงตกร่องแถมยังบกพร่องที่หน้าเทาแถมยังบกพร่องที่หน้าเทาแม่งโคตรน่าเศร้ามึงมาโดนกูฆ่าบนเวทีเดี๋ยวกูให้ฟิกกลับมาปลอบแล้วก็ควงแขนมึงไปยันฮีชีวิตมึงมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ มึงมีหมดทุกอย่างแต่ทำไมสมองมึงไม่มีให้เงินมึงไปทำหน้าเอาไปเสริมดั้งเอาไปทำเต้ามึงแต่ถ้าผัวมึงริบชัยมึงเอาก่อนมากูแบ่งให้เต้าหนึ่ง
กูอ้วนแล้วไงวะ
นมกูไปหนักอยู่ที่หน้ามึงเหรอ
กูอ้วนแล้วไงวะ
พุงกูไปหนักจนหัวมึงเหรอ
กูอ้วนก็ไม่หนักหัวพ่ออย่ามาทำเฟี้ยวเดี๋ยวกูจะล่อมึงอ้วนก็ไม่หนักหัวพ่ออย่ามาทำเฟี้ยวเดี๋ยวกูจะล่อมึงอ้วนก็ไม่หนักหัวพ่ออย่ามาทำเฟี้ยวเดี๋ยวกูจะล่อ
มึง
อ้วนก็ไม่หนักหัวพ่ออย่ามาทำเฟี้ยวเดี๋ยวกูจะล่อมึง
มันจะหยุดโดยไม่ต้องมีอะไรมาคั่นคนนักแข้งมึงเยอะไปเวลามึงใส่ขาสั้นมึงผ่านเข้ารอบมาได้แหมมึงทำเป็นหน้ามั่นแต่หน้ามึงแก่กว่าท่านเป่าเฮ้ยนี่มันหวังเฉาหรือมาฮั่นหวังเฉาหรือมาฮั่นวะเนี่ย